ก็เจ้าไปเฮ็ดงานน่ะมีงัวมีควายก็มาคือบ่ไปเฮ็ดงานก็เลยเขาจ้างเลี้ยงใส่ตามของเจ้าของ
ห้าโตเด้อค่ะเพิ่นเปิดราคาไว้แสนสี่
แม่น
ตัวแม่เบิดค่ะ พวกนี้แม่สาวเบิดเลยบ่ค่ะนี่
แม่นนี่สามอันนั้นแม่สาว
สามตัวแม่สาว
แม่น
สองตัวน่ะเคยมีลูกแล้ว
แม่น
ตัวนี้เคยมีลูกตัวหนึ่งบ่ค่ะตัวแรกนี่
ตัวนี้ลูกสอง
ลูกสองตัวพูดล่ะ
ตัวนี้ตัวนั้นลูกกับเขานั่นสิสองสิมาอยู่พี่นั่นอีกตัวหนึ่งเป็นสามมันเป็นสามบักน่ะ
ริมศูนย์ แสนสี่นี่ราคาต่อรองได้บ่ค่ะนี่
ตาได้อยู่นี่ว่า
ก็ได้อยู่แนะนำเจ้าของนะคะพ่อหยัง
พ่อจ้อย
พ่อจ้อยบ้านโนนแดง
แม่น
มีเบอร์โทรแน่บ่ค่ะ
มี
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
สี่เก้าสองหนึ่ง
สี่เก้าสองหนึ่งใครสนใจ อยากซื้อควายเพิ่นนะคะโทรมาได้ แต่ว่าเพิ่นบ่ขายแยกเพิ่นขายเบิดห้าโตเลย ขอบคุณค่ะ